เอ้ยมื้อนี้พวงปากกากา แม่พวงปากกาบอกว่า มื้อนี้ พวงปากกา สิไปเมืองพาราณสีเพราะว่า แม่เพิ่นบอกว่าพวงปากกามีคู่หมั้นอยู่เมืองพาราณสีบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะพวงปากกาก็อยากลองใจคู่หมั้นของพวงปากกาว่าสิเป็นจังไดอยากลองใจเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสิฮักแท้ฮักจริงบ่ พวงปากกาก็สิ ปลอมตัวเป็นพวงปากกาหน้าลายที่ว่าจะไปให้เพิ่นเบิ่งบ่รู้ว่าเพิ่นสิรับพวงปากกาได้บ่เนาะค่ะจังไดก็พวงปากกาสิ ใส่แหวนวงนี้พวงปากกาสิกลายเป็นคนขี้ร้ายขี้เลพวงปากกาสิใส่แหวนเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
สวย พวงปากกาค่ะพวงปากกาแปลงร่างค่ะนี่แหละค่ะงามบ่ค่ะ มื้อนี้ก็สิไป
เมืองพาราณสี
เมืองพาราณสีสิไปเบิ่งค่ะว่าทางผู้ชายพุ่นน่ะเพิ่นจะฮักแท้บ่ ก็สิไปในไร่นี่แหละค่ะไปในชุดเนี่ยไปลองใจก่อนค่ะ พวงปากกาไปกันค่ะ
ฉันก็เป็นแม่พญาเมืองพาราณสีค่ะ ก็มีลูกชายอยู่สองคน คนที่หนึ่งก็คือบุญทรง คนที่สองก็คือบุญเสริฐ บัดนี้ก็ไปหาสาวไว้ให้อยู่ดอกนางพวงปากกา จักว่าลูกจักสิมักหรือบ่มัก ให้พวงปากกาเมื่อเบิ่งก่อน สิว่าจังได
ครับ
อันแม่มันสาวไว้ให้พวงปากกาสิมายาม
อืม
บัดนี้อย่าพากันไปไสเด้อเด้อบุญเสริฐเด้อ
ครับ ครับแม่ครับ ครับ
กับเบิ่งนางพวงปากกา
งามบ่ล่ะแม่
งามอยู่เด้ล่ะ
เนี่ยลูกจะเห็นไหม
อยากเห็นเดี๋ยวก็มารออยู่นี่ล่ะเดี๋ยวก็มา
ครับ ครับผม
บ่เมียงพาราณสีทางใดเนาะจ้าโอ้ยก็บ่มีแหวนมาเนี่ยเห็นแค่แหวน โอ้ยเนาะเมียงพาราณสีเอาคือมีกึ่ง ปาดว่างแท้ๆก็กินกึ่งโอ้ แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะผู้ให้ไปก็อยากได้อยู่เนี่ยรออยู่ดิโอ้ยรอบ่เนาะ โอ้ยเมียงพาราณสี
เอาเสียงไปเนาะเว้ามาอีกเนาะ
อ่ะสวัสดีค่ะยา
สวัสดีจ้า พวงปากกาแม่นบ่แม่นพวงปากกาบ่เนี่ย
จ้าสวัสดีค่ะ อุ้ยรออยู่ตัวลำ
เป็นไหน
อ่ะก็ว่าเป็นไงคะว่าจะมาท่วงน่ะ
มักบ่ลูกชายแม่น่ะนะ
มาค่ะ
มักผู้ใด
2-1 ก็ได้เอ้ย
มักบุญทรงหรือบุญเสริฐ
มักทั้งผู้ดอยผู้ใหญ่อะไรเนี่ย
โอ้ยย่าถามกันเด้อบัดเนี่ย บุญทรงเอ้ย
ครับ
เจ้ามักบ่พวงปากกาน่ะนะ
มันคือผู้ให้เห็นแม่
ว่า เอา ถ้าเก่าผู้ดีผู้ดีได้ล่ะแป้งเป็นจังซี่ล่ะ
มันน่าไล่แท้ อืม
อุ้ย
ไอ้น้องผมซะ
ว่าเขาผู้ให้
เอาบ่บุญเตือดเอาบ่
เอาให้อ้ายแล้วครับ
ว่าเขาผู้ให้ ปะโถผมมีคำสัญญาเลยเขาเป็นลูกกษัตริย์เมื่อวานเขาผู้ให้ โหย
รออ้อยเอาเด้อล่ะเด้อ
ยามาหนีดูยา
โอ้ยเอารออ้อยเอาโลดตัว
ยา อะตอนไปหมั่นไปหยังนั่นน่ะคือบ่ว่าจังซี
อ้อยเอาเด้อ แนวไหนสิได้ แนวไหนสิได้อ้อยเอา
อย่าวางสั่นจังสิ สิเอาไป
หน้าไล่เถอะแม่
หน้าไล่
มันให้หลาย
เอาจิตใจก็ดีได้หน้าไล่ไล่
ผมให้น้องผมซะ น้องผมนั่งทั้งคนล่ะ
เอาให้อายรถแม่
ตายแม่สิบ่เสียหน้าเพิ่นหรือฮะเนี่ย
เอาครับ
มันไว้ดอก
โอ้ย
เขาสิบ่
คือว่าสิแม่แม่จ๋าเสด็จแม่
แม่ก็สิเอาก็เก่าล่ะ
มาเอาได้แม่ก็ไม่ได้สองละหนึ่ง จะสั่นพ่อปากกาปะย่อง
เอากระสันก็อ้อยเอาซะค่ะลูกอ้อยเอาซะ อ้อยเอาค่อยเว้าค่อยอ้อยเอา
แต่จ้า ไอ้ว่าไหนจ้า ไม่ได้เดี๋ยวหาบ่บอกหนุ่มนางจะคำ
บ่ได้ด้วยเด้บ่ได้ด้วยเด้ก็ต้องเอาไปเลยกวนตัวคนแหมผู้หญิง
อุ้ยแมนจัง
มันย่าหญิงมันมีอยู่เนี่ยล่ะ
จ้ะ จ้ะ ยิ้มแล้วยา
ยิ้ม
จ๋า
แล้วแต่
ไป
เด็ดยาเด็ดยา
แม่ จัดการโลดให้น้องผม
ยิ้มไป
เด็ดยา
โลดให้น้องผมซะ
เอาให้ก็ได้เด็ดยาไม่ให้สองคนเอาไปได้สองเอาหนึ่งได้เด็ดยาไม่ใช่นั่นอ่ะ จะเข้าไปหาเสด็จพ่อฟ้องเสด็จพ่อเลยเด็ดยาต้องจัดการให้ลูกนะคะ ได้
ลูกบุญทรงกับลูกบุญเกิดแม่ก็ ต้องเอาผู้ใดผู้หนึ่ง
เด็ด
ว่าสัน
ก็นี่ก็ได้ เอาก็เป็น เด็ดยาอันนี้ก็ได้ เอาก็เป็นอย่างเสื่อเด็ดยา เด็ดยาที่ได้ว่าสองคนเนี่ยคนหนึ่งก็ยังดีเด็ดยา
ยาก็สิเอาอยู่
น้อยจัง
ลอยอ้อยเอาตัว
อ้อยได้เด็ดยาแต่บอกก็บ่บอกน้ำนะ เอ้ยเจ้าของเจ้าของ อุ้ย เด็ดยาคืออยู่เฮ้ยเจ้าของ
คือว่า
เอาให้อายก่อนเอาแม่
ไอ้ก้อนเตี่ย
ครับ
ไอ้ก็ได้ คนใหญ่เลยไม่ค่อยสีดี
ไม่เอาก็ได้ดอก ให้โพดหนาไล่มันบ่แม่น คนนั้น
คือหวานกัน
เด็ดพี่ค่ะอันบันว่าคนใหญ่ได้ค่อยสีดีเด็ดพี่
แม่
เด็ดยา เด็ดยา
โอ้ย ลูกเอ้ยลูก แม่สิเว้าให้ดอกพวกปากกาแม่สิเว้าให้ดอก
เด็ดยา อันเด็ดยาไปเคลียร์ด้วยค่ะเด็ดยา
สิเคลียร์ให้ดอก
พ่วงปากกาไปยังเด็ดยาไปเคลียร์เลย
เดี๋ยวแม่ไปเคลียร์กับลูกกันเด้อ
จ้า
อดเอาอดเอาไว้ก่อน
จะถ่าได้ค่ะเด็ดยาให้สำเร็จได้บ่ได้ผู้น้อยก็ได้ผู้ใหญ่ได้เด็ด
อ๋อ จ้าตันละจังตันละเดี๋ยวแม่เคลียร์ต้องเอาให้แม่จักคนเด้บ่เอาเขาสิมาปรับไหมแม่เด้
ผมท่านอยากได้หรอกครับให้อายก้อนรถครับ
ผมท่านอยากได้กันแม่
โอ้ยบ่ท่านอยากได้ก็ต้องเอาเด้
อืม
ต้องเอาผู้ใดผู้หนึ่งเพราะว่าแม่สิเสียคนเสียผู้ใหญ่เด้บาดเนี่ย
เฮ็ดจังไดล่ะแม่บาดเนี่ย
เอาสิซะแม่สิให้จับไม่สั่นไม่ยาวกันเนาะ
จะได้ครับ
เอาจับไม่สั่นไม่ยาวกันซะเนาะเอา
ครับ แล้วแต่แม
แม่สิให้จับ่ไม่สั่นไม่ยาว เอาแม่สิให้จับไม้สั้นไม้ยาวกัน เอาผู้พี่จับก่อนซะกันเอา ผู้พี่จับก่อนซะ
ให้ผมจับก้อนเถอะ
จับก่อน
ผมก็เอาไม้ยาวอยู่แล้ว
เอาบัดนี้ผู้น้องจับ
ผมก็จะเอาไม้ยาวกันนี่แหละ
บาดนี้
อ้ายคือบ่อยากแต่งแท้
ผมก็ว่าอยากแต่งกันล่ะครับอ้าย
เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาแหม่
แต่ตามหลักผู้อ้ายก็ต้องแต่งก่อนเลยเนาะ
มันก็แม่นอยู่แต่อ้ายบ่มักแหม่อ้ายบ่อยากเอาตอนนี้
เฮา รักเพิ่น ไปขามออกมาบ่
เออไอ้ท่านแล้วก็
เสียจังได
เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาแหม่ จังสิขัดแม่บ่ได้
ครับ ก็เอาตามไม้แหละครับผู้ใดได้ไม้สั้นไม้ยาวก็เอาตามแม่เราว่าล่ะครับ
อ๋อเตี้ย
ครับ
มันให้แม่มาเบิ่งไม้ใหม่เนาะมันไม้เบิ่งนึงให้แม่ไม้เบิ่งตัดสินใจเอาไม้น้องอยู่ไสล่ะบาด
ครับ ครับเอาเนี่ย นี่แล้วไม้ผมอ่ะ
เออเอาให้แม่มาเบิ่ง
ครับ
ว่าไม้สั้นหรือไม้ยาว นี่ล่ะต้นดอกไม้งามบ่
โอ้งามเลยครับ
งามเนาะโอ้สวนนี่เฮานี่แมวก็เฮ็ดงามซั่นล่ะ เนาะ เอาแม่นไผล่ะเนี่ยคือ
โอ้ยผู้สาวตัวไหนครับ
เห็นข้างหลังน่ะ ฮะ
ผู้ใดน้อครับนี่
โอ้มางาม
แม่ซ่า อัน ไปจังไดมาจังไดเนาะอ้ายสองคนนี่เนาะ
เจ้าเป็น
โอ้ก็อยู่ที่นี่แต่ใดล่ะครับ
โอ้เป็นลูกชายอันเจ้าเมืองพาราณสีนี่บ่ค่ะ
คุณ ครับแม่นครับ
อ๋อคือจังสี่แล้วค่ะเด้อคือว่า อันนี้เพิ่นสิให้มาแต่งงานกับบุญสืบบุญทรงนะคะ อัน
อัน
ชื่อว่าจังไดล่ะ
ก็ซื้อพวงปากกาตัวค่ะ
พวงปากกา
เอามือว่านกับมาล่ะครับพวกปากกา
นี่แหละค่ะพวงปากกาตัวจริง
บ่แม่น
โอ้ยคือบ่คือมือว่านน่ะ
มื้อวานนี่พวกปากกาหน้าลายเด้เนาะ
แม่นอยู่ครับ
เออ
กับผู้เดียวกันนั่นแหละค่ะนาไล่กับนาจังสี่กับผู้เดียวกัน มาเจ้าบอกว่าบ่เชื่อ
โอ้ยบ่เชื่อบ่แม่นหรอกครับบ่แม่นบ่แม่น
บ่เชื่อเลยล่ะเนาะเออ บ่แม่นบ่แม่นบ่ผีหลอกกัน
บ่แม่นเบิ่งคักอยู่ไหมครับบ่แม่น
ฮะ
บ่เสียพวงปากกาว่าพวงปากกาเป็นพวงปากกา ผู้งามกับพวงปากกานาไล่เป็นผู้เดียวกันแม่นบ่จ้าคันจังซั่นพวงปากกาสิใส่แหวนให้พวกอ้ายๆเบิ่งเด้อเราพอแต่พวงปากกาใส่แหวนเราพวงปากกาสิกลายเป็นคนหน้าลายค่ะ
นี่ละปากกา
โอ้ย
เชื่อไปจ้ะ
แม่นอีหลีตัวน่ะเนาะ
จ้า แต่ว่าพวกปากกาก็คือบ่ถือใจค่ะสิบอกกับปู่กับย่าอยู่คือแบบว่าพวกปากกามาล่องใจเสือ ถ้าคนผู้หายบ่หักมันบ่ค่ะคนสวยนะหักเป็นบ่ คนงามพากันญาติกันบ่ค่ะอันนี้ปากกานะคะปากกา
แม่นอีหลีติเนาะ
เป็นได้
มันแม่นอีหลีติ
บ่แม่นอยู่ที่เห็นซุปแหวนกัน
เคยเบิ่งบ่ค่ะละครแก้วหน้าม้าค่ะ
เออกระทบแหวนกันหน้าลายกันเนาะ
เห็นซุปแหวนนั่น
อ๋อนี่ค่ะ
อิหยัง หน้าลายเลยไหมครับ
นี่ ย่าไปหมั่นค่ะ
จังท่านไหนอ้ายท่านน้อง
ครับ
ให้อ้ายแต่งท่านเนาะ
เหมือนแม่นอยู่สิอ้าย บ่แม่นนะ
ให้อ้ายว่าท่านน่ะ
แต่ท่านอ้ายเอาแหวนไปเดี๋ยว ผมแทงก็ได้
แม่นอีหลีล่ะมัน
แหวนนี่ค่ะแหวนค่ะแหวนค่ะ
หน้าไล่แหวนแหวนมีแหวนพุ่นล่ะ อ้ายก็สิมักคือกันเด้เนี่ยมันบ่อันนั้น
เอาแต่สั่นเอาไม้มาเบิ่งไป
เบิ่งไม้ดูไม้สั่นนี่ต้องได้แม่นบ่
แม่นครับ
ทำไมยาวนี่บ่ได้แม่นบ่
อีแม่ระวังสั่นล่ะแม่น
แม่เฮาบอกเนาะแม่นบ่
แม่นครับ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาแทกกันดู
นี่เด้นี่ผม
เอา
ไม่สั่นกว่าเด้น่ะ
อันก็น้องก็ได้เห็นตัวสั่นอ้ายก็บ่ได้
แม่น ครับ
อันท่านให้อ้ายซะล่ะ อ้ายเปลี่ยนของน้องซื่อ
เอาผม เวียนจังไดอยู่นำผมนี่แหม
บ่เปลี่ยนตั้งแต่โดนตั้งแต่ยางมาพุ่น
แม่นอยู่บ่ครับ
แม่น
โอ้เอาสั่นแม่นกับแม่นครับให้
อ้ายเบิ่งแล้วมันแม่นอีหลีแหม
เอาสั่นผมให้อ้ายก็ได้ครับ
ให้อ้ายแต่งซะเนาะ
ครับ
เอาเปลี่ยนกันซั่นเอาเดี๋ยวเอาไปให้แม่เบิ่งเด้อ
ครับ
พวงบัดนี้ก็ พวงประกาก็สิได้แต่งงานกับอ้ายบุญส่งเป็นผู้ใหญ่เนาะอ้ายเนาะ ก็คืออ้ายก็ฮักน้องบ่
ฮักอยู่ฮักหลาย
จ้ะ คันฮักก็คือเอาจั่งซี้แล้วกัน พวงประกาสิกลับบ้านกลับเมืองของพวงประกาเด้ออ้ายเด้อเดี๋ยวอ้ายก็จังเอาขันหมากอิหยังติดตามพวงประกาไปเด้ออ้ายเด้อ
มันคือจะฝากเอาไว้แท้คุยกันของสำคัญแหม
พวงประกาก็มีธุระอยู่บ้านอยู่ค่ะเพราะว่าแม่เพิ่นก็สิคล้องทาน่ะนะ
โอ้ ให้ฝากไว้เป็นของมัดจำจักหน้อยในเปียง
มัดจำอิหยังล่ะอ้าย
โอ้ยมันบ่เป็นแหวนเป็นทองเป็นหยังดอกขอให้กอดแหน่จัก เทียสองเทีย
โอ้ยอ้ายนี่จะมาเว้าอีหยังโอ้ยพวกปากกาอยากอายนะเนี่ยอ้าย
นี่นะขอกอดขอมัดจำไว้จักหน้อยนะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
ขอมัดจำไว้แค่นิดเดียว
พวกปากกาทำใจจักหน่อยก่อนอ้าย
นะ
โอ้ยยังไงสิมาขอกอดขอหยังกันวะโอ้ยอ้ายก็ได้ตัวยังเข้ามาใกล้ๆก่อน
โอ้ย เนาะ อดบ่ได้เด้ออดบ่ได้เด้เนี่ยอดบ่ได้เด้เนี่ยอดบ่ได้
อ้ายก็ได้ อ้ายแม่มันเป็นตาหนายแท้ อ้ายจะกอดพวงประกาอีหลีบ่ค่ะ
แม่นอยากมัดจำไว้
โอ้ยใจเย็นอยู่สิ
มัดจำไว้
อ้ายก็ได้ อ้ายนี่ก็บอกไปทั่วไปทีบเนาะโอ้ยพวกประกาก็อาย
บ่แม่นดอกมีผู้ใดเบิ่งอยู่เนี่ยบ่มีผู้ใดมีเฮาสองคน
มีคนเบิ่งบ่ล่ะอ้าย
บ่มี
เฮ้ยพวงประกาคืออายแต่ว่า
ดอกนี่น่ะ
อ้ายสิกอดพวงประกาอีหลีติอ้าย
อีหลีแล้วขอฝากมัดจำไว้ขอ
โอ้ยมันกูก็บ่ได้เนาะหามึงเอ้ย
กอดไว้ มาขอกอดสักหน่อยเนี่ยขอสักหน่อยนะ
โอ้ย เดี๋ยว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 อ้ายเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ย อันน้องก็อยากอัน โอ้ยอายอะอาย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 
นิดเดียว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 
อายเด้อายอายเด้เนี่ยโอ้ยอายเด้เกิดมาบ่เคยพอผู้ชายกอดจักเทื่อแม่อาย
ไปไว้เนี่ย อ้ายก็บ่เคยพ้อจักเที่ย งามสวย เนาะได้บ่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 
อาย โอ้ยน้องอายน้องอาย